สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ ทริปนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางกันไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมกับแฟนผมเนี่ยชอบกันมากๆเลยครับ ก็จะเดินทางกันมาอย่างน้อยๆนะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับผม ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบเน้นแนวธรรมชาติหรือแบบว่าจะเป็นแบบ
มันเพิ่งเปิดใหม่ครับ
ตามสถานที่รีสอร์ทต่างๆนะครับก็สวยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ
เป็ดเต้ ไง
ร้านคาเฟ่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
อยู่ฝั่งนู้น
ก็น่าจะถูกใจสายคาเฟ่นะครับ
อยู่ไม่ก็มีรถมาอยู่นะ
นั่งชิลกินกาแฟ นะครับส่วนวันนี้ครับร้านแรกที่เรามาแวะเลยนะครับผม
ทุกวันพุธตีไม่มาวันพุธ
ก็คือ การมาชินะครับผมที่นี่ ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะครับร้านจะตกแต่งเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
ถ่ายรูปเยอะ
แล้วเราก็มาถึงที่แรกของทริปนี้กันแล้วนะครับผม การมาชิ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเราจะมากันทุกปี ปีละครั้ง
ทางเดินเข้าร้านก็สวยงามเลยนะครับมีการตกแต่งด้วยต้นซากุระนะครับผมถ้าเกิดไม่ผิดเนาะ ก็สีชมพูสดใสครับ ก็มาวันนี้ครับเป็นวันธรรมดาครับคนจะไม่ค่อยเยอะมากเคยลองมาเสาร์อาทิตย์นะครับโอ้โหคนแน่นร้านเลยครับ ก็ด้านในนะครับก็เข้ามาก็จะมีที่นั่งอยู่ก่อนแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่แฟนผมกำลังเข้าไปนะก็จะเป็นโซนให้เราเข้ามาสั่งออเดอร์นะครับก็เมนูเยอะแยะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศในร้านอีกโซนหนึ่งนะครับก็จะมี บ่อน้ำเนาะเขาเลี้ยงปลาคาร์ฟใช่ไหมครับแล้วก็มีโซนให้นั่งอันนี้น่าจะเป็นแบบโซน นั่งครับอ่าเรียกว่าเขาเรียกว่านะ outdoor zone เหรอก็คืออยู่ในหลังคาแหละ แต่ว่าไม่มีแอร์นะครับ ที่นั่งค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เขาจัดสวนไว้ เป็นมุมถ่ายรูปครับค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วจะมี บ้านตรงนี้นะครับเรียกบ้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเขายังไม่ให้ขึ้นไปนะอนาคตน่าจะต้องทำเป็นอะไรสักอย่างให้คนเข้าไปได้อันนี้ความคิดผมนะครับ ก็สวยงามครับผมร่มรื่น นั่งสบายครับ แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะครับที่เขาจัดไว้ให้ครับ อันนี้สำหรับถ่ายภาพโดยเฉพาะเลยครับ แต่ว่าผมลืมถ่ายวิดีโอมานะครับ ก็หลังจากที่เรากินน้ำกินกาแฟกินขนมนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกันเรียบร้อยครับ ก็ออกเดินทางต่อครับผม ก็รถค่อนข้างโล่งเลยนะครับ วันนี้ สบายๆครับผมก็ผมกับแฟนผมเนี่ยชอบมากนะครับ ถ้าเกิดมันเวลาตรงกันหรือว่าหาเวลาได้และเลือกได้นะครับ เราก็จะพยายามมาเที่ยววันธรรมดามากกว่า เพราะว่า ขับรถง่ายครับ รถไม่ติด ชิลๆครับ แล้วก็ เวลาไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ เขาเรียกว่านะ ไม่แออัดนะครับ อยู่ง่ายกินง่าย จะถ่ายรูปก็ ถ่ายได้เต็มที่ครับ ไม่ต้องเกรงใจกัน จัดเต็มกันไปเลยครับผม แต่ถ้าเกิดไป วันที่มันเป็นแบบวันหยุดนะครับแต่เลิกอย่างเงี้ย วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับ ก็คือคนเขาก็มาเที่ยวเหมือนกันใช่ไหม มันก็คนค่อนข้างเยอะหน่อย จะทำอะไรก็ต้องเกรงใจคนหมู่มากนะครับ ก็ดีครับ บรรยากาศก็สบายๆครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดๆ วันนี้ แล้วก็เนี่ยแหละครับ ตามคลิปเลย ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ ก็กำลังจะถึงที่พักแล้วครับผม ซึ่งที่พักของเรานะครับในวันนี้ครับ ก็คือ The Forest Resort นะครับ ก็อยู่ห่างจาก ตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ น่าจะประมาณ ร้อย กิโลนิดๆนะครับ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็จะถึง ซึ่งที่นี่ เป็นที่ที่ผมกับแฟนค่อนข้างชอบนะครับ เราก็มากันเรื่อยๆนะครับ มากันบ่อย มากันหลายครั้งแล้วก็ติดใจครับ มันสวยงามดีครับ เป็นแพริมน้ำ ก็ทางเข้านะครับ เข้าไปก็มีที่จอดรถอยู่ด้านในนะครับ หลังจากที่เราเก็บของกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกๆวันนะครับ น่าจะประมาณสัก สี่ถึงห้า โมงนะครับ ทางรีสอร์ทเขาจะมีกิจกรรมนะครับ ลากแพเราครับ แบบนี้แหละครับ ลากไปตามน้ำเรื่อยๆ ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ แล้วพอไปถึงจุดเขาก็จะปล่อยให้พวกเรานะครับ โดดลงในน้ำ แล้วก็ไหลตามน้ำกลับมาที่พักเรานะครับ
โดดดิ เอาตัวลงก่อน ตัวลงเลย เขาถ่ายคลิปอยู่เร็ว
มัดเชือกกันสิ
โดดเลย เร็ว
ไม่ไม่ไหว จำไม่ได้ที่พักตรงไหน
อืม น้ำอย่างเย็นเลยว่ะ เป็นไร เข้าเข้าปากเหรอ ไปโดนทำไมน้ำมันเข้าคอ ใช่ไหม
เราโดนไง
แล้วทำไม
พี่ก็บอกให้โดดก็โดดดิ
เชื่อคนง่ายนี่หว่า เป็นยังยังไงบ้างครับ น้ำเข้าปาก
น้ำเย็นชื่นใจมากเลยครับ เป็นกิจกรรมที่ผมชอบมากเลย มาทุกครั้งก็ต้องมาเล่นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ความปลอดภัยนะครับเขาก็จะมี เสื้อชูชีพนะครับ ให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดนะครับหรือน่าจะเป็นพี่ๆพนักงานแหละก็คอยว่ายน้ำตามเรามาครับ
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่จุดที่เราโดดลงนะครับจนถึงที่พักนะครับ ก็ระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ พอสมควรก็คือจุใจเลยแหละ
ก็คือเป็นหมื่นอ่ะ
แล้วก็ไหลตามน้ำมาเรื่อยๆครับ เย็นสบาย
ไหนห้องเราอยู่ไหน
หรือถ้าเกิดใครแบบว่า ไม่อยาก
นี่
ลงน้ำนะครับ ก็สามารถนั่งต่อบนแพได้นะ
ห้องนี้นะจ๊ะ
จะเอา
เตรียมตัวเข้าฝั่ง
น้ำเอาหนมเอาอะไรไปนั่งกินชมวิวชมบรรยากาศก็ได้ครับ
งานไปจุกแก้ว
แต่ผมนี่
อ๋อ มันก็มีข้างๆอยู่
มาทีไรก็ต้อง เล่นน้ำครับ <laughs>
เออบอกแล้ว ทำสวยอยู่นะ
ก็สวยคนละแบบนะ
มันไปแล้วอ่ะ
ไปไหน
มันไป
นี่คือการช่วยลูกหมูตกน้ำ ช่วยผู้ประสบภัย จับจับเบาเบาเบาๆจับ เอาจับ
ดูนะ
อืม เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกันครับผม ที่นี่เขาจะเป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม มันจะมีวันละสองรอบป่ะ
ไม่เช้า
เช้ากับเย็น ใช่ครับ แต่ว่าวันนี้ เรามาวันธรรมดาคนน้อยมาก รอบเย็นเขาก็น่าจะจัดเป็น
ประมาณ กี่เพ
เขาเรียกว่านะ ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ครับ
แปดแปด
เป็นชุด ให้แบบห้อง ห้องหนึ่งมาสองคนก็สองที่น่าจะประมาณนี้มั้ง สวัสดีครับ <laughs> อันนี้มาตื่นมากิน ข้าวเช้าแล้วครับ มีอะไรเนี่ย น้ำส้ม อืม มีอะไรบ้าง
ไม่อะไร
มีข้าว
มีข้าวต้ม
อันนี้ ผัดเผ็ดเหรอ
อืม
นี่ก็ข้าวต้ม อ๋อ แล้ว อันนี้เป็นไข่กระทะ ผมขออีกที่หนึ่งนะครับ อืม เมื่อวานตอนเย็นลืมถ่ายเลยนะ มัวแต่กินเหล้าอ่ะ
นั่งคุยกัน
อืม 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 <coughs> ตอนนี้ก็ เป็น เมนู ตอนเช้าวันนี้ครับ ก็มีข้าวต้ม มีไข่กระทะ แล้วก็ มีขนมปัง ก็ มีประมาณเท่านี้ กิจกรรมวันที่สองของเราครับผม หลังจากที่ ตื่นเช้ากินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็ออกไปหาร้านคาเฟ่กันต่อครับผม เดี๋ยวเดินทางกันครับ อยู่ไม่ไกลจากที่พักเท่าไหร่
ก็หลังจากกินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดินทางครับ เดินทางไปคาเฟ่ครับผม
ไหนอะซ้ายมือนี่เหรอ
กิจกรรมของผมกับแฟนเวลาไปเที่ยวก็จะประมาณนี้นะครับ แฟนเขาก็จะชอบแบบสรรหา ร้านคาเฟ่นะครับ น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย กาแฟอร่อยไหมดูรีวิวมาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ไปนั่งกินกาแฟไปนั่งพักผ่อนกันนะครับ
เขาจอดรถไหน
ก็ร้านนี้ก็จะอยู่ในวัดนะครับ ตอนแรกเข้ามาก็งงๆนิดๆนึง เอ๊ะ ทำไมวัดมันอยู่ด้านหน้า
เดินลงไป
แต่ก็คือมาตาม Google Map เหมือนเดิมครับ ก็ถูกต้องครับ
ถึงแล้วครับ ร้านหัวชาคาเฟ่
นู่นทางลง
อ๋อ เราต้องจอดรถไปข้างบนนะครับ แล้วก็ เดินเท้าลงมาต่อ ตอนแรกเห็นภาพนึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นร้านกาแฟยังไง แต่ร้านน่าจะอยู่ข้างล่างเลย อุ้ย เขามี paddle board ให้เช่าเล่นด้วย
นี่ร้านสวยนะ
ถึงแล้ว สรุปก็คือ ร้านอยู่ริมน้ำเลยครับ มันถอดรองเท้าก่อน ไป สวัสดีครับ
ก็บรรยากาศร้านครับ ด้านนอก ก็จะเป็นแพริมน้ำครับ ติดริมน้ำแบบนี้ครับ บรรยากาศสวยงามครับ แล้วก็ตกแต่ง สไตล์น่าจะเป็นแบบจีนๆนะ ถ้าเกิดผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็สวยงามครับ มีที่นั่งด้านนอกด้านใน แล้วก็เหมือนเดิมครับ มาก็ต้องอุดหนุนน้ำครับ ผมก็ สั่งอเมริกาโน่มานะครับ ก็รสชาตินี่ค่อนข้าง
อืม
เข้มข้นครับ
อืม ตัวอร่อย
อืม อร่อยไหม
อร่อยไหม
เข้มดี อันนี้อะไร
เออไม่ไหวอ่ะ
อืม อันนี้เลมอนเหรอ
อืม ของเขาไม่
อืมครับ
ค่ะ อะไร
อันดูก็อร่อยดีหวานน้ำผึ้ง บรรยากาศก็ดี
บรรยากาศไง
ครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆร้านครับ ตอนนี้ไม่มีคนพอดี อืม <coughs> อืม ก็ ร้านไม่ได้ใหญ่มากครับ ก็มีที่นั่งพอประมาณ มีที่นั่งโซนด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ <coughs> ส่วนใครอยากจะมานั่ง เอาขาแช่น้ำตรงนี้ก็ได้ แต่ตอนนี้ ร้อนมาก ร้อนจัดเลย
บรรยากาศดีมากจริงๆครับผม ลมเย็นครับผม ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะ แต่ก็มีลมเย็นๆนะครับ พัดมาเรื่อยๆครับ ก็นั่งเอาขาแช่น้ำครับ สบายใจมาก นั่งชิลกันไปเรื่อยๆครับ คนก็ไม่ค่อยมีครับ เป็นวันธรรมดาก็จะโล่งๆแบบนี้นะครับ นั่งเพลินมากเลยครับผม ก็เตรียมตัวครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ไม่ คนมากิน
ฝนหยดพอดีเลย
เออคนมากินเยอะ หยอดไหนอะ
อืม
หยอดไหนได้ฝั่งเนี้ยได้มั้ย
และแล้วเราก็มาถึง ร้านที่สองครับของวันนี้แต่ก็เป็น ร้านข้าวนะครับผม บ่ายสองแล้วครับหิวข้าว ก็ร้านนี้ก็แฟน ดูรีวิวในเน็ตมานะเขาบอกว่าบรรยากาศดีอาหารอร่อย บรรยากาศร้านส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะเป็น ทางลงเขาไปแล้วก็อยู่ริมน้ำครับผม ก็ต้องเดินระวังระวังกันนิดหนึ่งเดินขึ้นเดินลง <coughs> ร้านข้าวของเราในวันนี้นะครับบ้านตั้งริมแควครับผม ก็เป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็บรรยากาศ ร่มรื่นครับต้นไม้เยอะ แล้วก็จัดได้สวยงามนะครับ เปิดให้บริการนะครับตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มครึ่งนะครับครัวปิด หนึ่งทุ่ม นะครับ หยุดทุกวันพุธ แล้วก็โซนที่เราจะไปนั่งกินนะครับก็จะอยู่โซนด้านล่างสุดเลยก็จะติดริมน้ำแบบนี้ครับ ก็มีคนเข้ามาใช้บริการก็พอสมควรครับผม นี่มีอะไรบ้างนี่ อันนี้
แกงเหลืองปลาค่ะ
แกงเหลืองหน่อไม้ดองปลาคัง อันนี้
ผัดฉ่าทะเล
ผัดชาทะเลรวมมิตร
ทะเล
อันนี้ ไข่ปลาคังทอดกระเทียม และอันนี้ข้าวปลา ไหนลองชิมนะ ตัวชิมที่อร่อยไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเด็ก
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อย
ลีลามากครับกว่าจะกินได้เดี๋ยวผมต้องชิมเอง
อร่อยอร่อย อืมช่วยค่ะ
อืม แซ่บมาก อันนี้ ไข่ปลาคังทอดกระเทียมครับ อืม มาต้องสั่งนะครับเมนูนี้
หลังจากที่กินข้าวเรียบร้อยครับ ก็กลับที่พักครับ ผมก็มาเล่นน้ำเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้มาคนเดียวครับ ก็ห้องพักที่เห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนของการพักแบบครอบครัวนะครับ เขาจะมีสองชั้น ส่วนผมก็จะพักโซนนี้นะครับ แต่ละห้องครับก็จะมีความเป็นส่วนตัวนะครับ มี อ่างอาบน้ำนะครับ อยู่ด้านหน้า แล้วก็มีเปลนะครับ
ถ่ายรูปดิ ถ่ายรูปไปหน่อยดิ
ส่วนอีกโซนหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเรามองไปไกลๆนะครับ มันจะอยู่หลังสะพานนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแบบห้องแบบติดๆกันหน่อยนะครับ ก็จะเป็นราคาที่ถูกกว่านี้
อ๋อ พามารีวิวพามารีวิวห้องพักครับผม เมื่อวานเมื่อสองวันที่แล้ว ตอนมา ไม่ได้รีวิวเนาะถือกระเป๋าหนัก นี่ครับผม อันนี้เป็นห้องพักโซน วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะ นี่เปิดประตูเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บอืม เข้ามานี่เราก็จะเจอกับ ตู้เสื้อผ้า นะครับ แล้วเขาก็จะมี ตู้เย็นให้กระติกน้ำแข็งให้ แล้วก็เดินเข้ามานิดนึงก็จะเป็นเทียบน้ำเลย ก็จะเป็นโล่งๆไม่มีอะไรกั้นนะครับ มีโถชักโครกมีอ่างล้างหน้า แล้วก็อันนี้ เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็จะมีประตู ด้านข้างตรงนี้นะครับ เปิดไปก็จะเป็นจุดที่เป็นระเบียงนี่ เขามีชูชีพไว้ให้ลงเล่นน้ำด้วย ถ่ายวิดีโอไง อ่า นี่ครับระเบียงก็กว้างพอสมควรเลย มีเปลให้นอนเล่น <laughs> แล้วก็นี่อันนี้ มี อ่าง จากุซซี่เหรอ นี่ครับแบบนี้เลย บรรยากาศ ออกมานั่งเล่นมันแช่น้ำได้นะครับ ก็เดี๋ยวพากลับเข้าไปดูในห้องนอน ห้องนอนก็จะมีประมาณนี้ครับมีเตียง มีแอร์ให้ แล้วก็ มีโต๊ะเครื่องแป้ง เตียงนี่เวลาเรานอนแล้วก็ จะ สมมติว่าเรานอนเราก็จะมองวิวแบบนี้เลยครับ สบาย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบจุดโซนนั่งเล่นนะครับ เขามีเตียง ตอนแรกคิดว่าเป็นเตียงเสริมแต่ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นเหมือนว่าเตียงนั่งเล่นนะ มีหมอนโฟมให้ อันนี้เป็นหมอนโฟม แล้วก็มีทีวีน้อยๆให้ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับห้อง วี ไอ พี ของ The Forest Resort กาญจนบุรีนะครับผม ก็ ส่วนราคาก็อยู่ที่คืนละ สี่พันแปดร้อย นะครับ
ส่วนโซนนี้นะครับจะเป็นโซนส่วนกลางนะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีสไลเดอร์นะครับ เสียดายนะครับว่าผมไม่ได้มาเล่นอันนี้นะครับ เห็นคนอื่นเขาเล่นกันแล้วก็สนุกดีนะครับ มีเหมือนตึกอาคารนะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่อนาคตจะต้องทำเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ก็ บรรยากาศก็ปลอดโปร่งครับ คนเงียบครับวันนี้ไม่ค่อยมีคน ตรงนี้ก็ เป็นจุดที่ เราเอาไว้รับประทานอาหารกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเช้าหรือข้าวเย็นนะครับ ที่นั่งก็ค่อนข้างเยอะครับ อันนี้ก็เป็นแพนะครับที่ใช้ลากพวกเราเมื่อวาน มองไปด้านหน้าตรงข้ามนี่ก็คือ โซนที่พักอีกที่หนึ่งครับ ส่วนผมก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ
กลับแล้วครับผม สำหรับใครที่มาที่นี่นะครับ ผมแนะนำว่า ไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะ เพราะตอน เอาลงเอาขึ้น แม่งโคตรหนักเลย เขาไม่มีเหมือนแบบลิฟต์ขนของหรือทางลาดให้ครับ ก็คือต้องเป็นทางบันไดอย่างเดียว มาดูกระเป๋าผมแม่งโคตรหนัก แล้วดูทางขึ้นโอ้ อึ๊บ แนะนำเป็น กระเป๋าเป้สะพายครับ ง่ายสุด สะพายหลังแล้วขึ้นมา เหนื่อยจัดเลย อืม แล้วเสร็จจากนี้เรา ไปคาเฟ่กันต่อ พักแป๊บนึง โอเคครับ ขอยกของขึ้นไปข้างบนก่อน จะถึงรถแล้วครับ รอดแล้ว
หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการยกกระเป๋านะครับ แล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ วันนี้คาเฟ่ที่เราจะมานะครับ ชื่อว่า มะคาเฟ่ครับผม อยู่ไม่ไกลจากที่พักนะครับ เดินทางมาแป๊บเดียว
เนี่ย มาดุย อ๋อเป็นบ้านพักด้วย
อืม
มีบ้านพักมาดุย
น้องว่ามีคนมานอกจากเรา กินน้ำกินนม
อืม นะครับผมร้านคาเฟ่สำหรับวันนี้ นั่งไหน นั่งตรงนี้เหรอ โอ้ย อากาศดีครับ มีวิวภูเขาด้วยครับ ก็มีกาแฟกาแฟ แล้วก็มีข้าวให้กินด้วยสวัสดีครับ
กินกาแฟ นั่งเล่นนั่งถ่ายรูปกันเรียบร้อยนะครับ ก็ เดินทางกลับครับ ก็ตอนแรกคุยกันกับแฟนว่า จะกลับเลยหรือว่าจะแวะกินข้าวก่อนนะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่าแฟนเขาไปหา ร้านลับมาแล้วนะครับ ก็ ไปกินข้าวก่อนครับ แต่ว่าร้านจะอยู่ แถวตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับผมก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ประมาณชั่วโมง กว่าๆนะครับ จากแถวที่พักแล้วก็เข้ามาตัวเมืองนะครับ
เหมือนเข้าบ้านผู้ใหญ่เลยอ่ะ เออผู้ใหญ่ปื๊ดด้วยนะตัว
อืม
ผู้ใหญ่ปื๊ด ได้หมดเนาะ
อืม อ๋อมาถึงแล้วครับ ร้าน สุดท้ายก่อนกลับบ้านร้านข้าว อันนี้แฟนก็ไปดูในเน็ตมาว่าอร่อยเรามาดูกันนะครับว่ามันจะอร่อยจริงไหม
ก็นี่ครับถึงแล้วครับ ร้านอาหารของเราครับ ร้านลงพุงนะครับ ร้านที่แปลว่าหัวร้านนะครับ ก็เป็น ร้านที่แฟนผมไปหามาจากในเน็ตนะครับเขาว่าเป็นร้านลับ ใกล้ตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับผม ก็บรรยากาศก็สบายๆครับ มีโต๊ะนั่งพอประมาณนะครับ เมนูแรกที่สั่งมาทานวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ส้มตำไทยปูนะครับ ก็รสชาติ เปรี้ยวเผ็ดหวานนะครับ ก็อร่อยครับ แฟนก็ชอบกินนะครับ แล้วก็เป็น ปลาคังลวกจิ้ม อันนี้หมูทอดน้ำปลานะครับ ก็น้ำจิ้มที่เขาทำมาให้นะครับ น่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะก็ เปรี้ยวเผ็ดดีครับก็ถือว่าจัดจ้านใช้ได้นะครับ ส่วนเมนูที่กำลังมาเสิร์ฟนะครับ จะเป็นต้มยำรวมมิตรนะครับ รสชาติก็จัดจ้านเลยครับ ถือว่าอร่อยเลยทีเดียวนะครับ ร้านนี้นะครับ เป็นร้านลับๆที่ชาวเน็ตเขาได้กล่าวไว้นะครับ ใคร มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีก็ลองแวะมาทานดูนะครับ ผมว่ารสชาติอาหารอร่อยใช้ได้นะครับ ราคาก็สมเหตุสมผลครับผม หลังจากกินอิ่มเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมตัวเดินทางกลับครับผม ทริปนี้เป็นอีกทริปนะครับ ที่มีความสุขมาก จังหวัดกาญจนบุรีไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ เป็นจังหวัดที่สวยงามนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หรือจะเป็นร้านคาเฟ่ต่างๆก็ตามนะครับ ใครที่กำลังจะมานะครับ แล้วอยากลองมาตามรอยผมก็ลองดูได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครมีที่ที่คิดว่าแจ่มกับผมก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะไปไหนยังไง ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ